คนจีนคิดยังไงกับคนแต้จิ๋วหรือว่าเชื้อสายจีนที่อยู่ต่างประเทศ วันนี้เจียวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อไทยชื่อเจียวนะคะ แล้วก็ชื่อจริงชื่อเจ้าชุนเจียวค่ะ เจียวเป็นคนจีนนะคะ แต่แฟนของเจียวเป็นคนไทยค่ะ ช่องของเจียวหลักๆก็คือเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิต หรือว่าเล่าเรื่องที่ในชีวิตของเราบ้างนะคะ เพื่อเอาไปนำประโยชน์เนี่ยที่เจียวเล่าเอาไปใช้ในชีวิตของเราทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นนะคะ มีความสุขมากขึ้น แต่ก็มีการตอบคำถามของ เอฟ ซี นะคะ ที่เขาอยากรู้เรื่องที่เกี่ยวกับประเทศจีนนะคะ อันไหนที่เจียวเล่าได้เจียวก็จะมาเล่าให้ฟังทำคลิปให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามช่องของเจียวนะคะ วิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ พอดีมี เอฟ ซี เขาถามว่าถามเจียวนะคะว่าเจียวมีความรู้สึกยังไงกับคนแต้จิ๋วที่อยู่ไทยนะคะ เจียวก็เลยอยากจะตอบรวมๆเลย เพราะว่าเจียวคิดว่านะคะ คนส่วนใหญ่ก็เหมือนเจียวนะคะ เจียวก็เลยตอบให้เลย ที่จริงเจียวก็พอรู้นะคะ คือคนที่เป็นเชื้อสายจีนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ มีคนแต้จิ๋วใช่ไหมคะ ก็คือภาษาจีนเราเรียกว่าเฉาโจว มีพวกคนแคะใช่ไหมคะ คือเคอจ้าเหรินเราเรียกว่าเคอจ้าเหรินนะคะ แล้วก็มีคนที่มาจากพวกฮกเกี้ยนนะคะ คือฝูเจี้ยน แล้วพวกจีนไหหลำนะคะ ก็คือไหหนานนะคะ แล้วมีพวกจีนยูนนานอีก เราอาจจะมีที่มาจากอีกประมาณ สามสี่ ที่นะคะ ที่เป็นเชื้อสายจีนนะคะ คนที่เป็นเชื้อสายจีนที่อยู่ไทยเนี่ยถ้าเจียวจำไม่ผิดอาจจะมีจำนวนประมาณแปดล้านกว่าคนใช่ไหมคะแปดล้านกว่าคน ซึ่งในแปดล้านกว่าคนเนี่ยคนแต้จิ๋วจะเป็นคนจำนวนเยอะที่สุดนะคะ ที่จริงแฟนของเจียวก็เป็นแต้จิ๋วนะคะ คือเขาเป็นแต้จิ๋วรุ่นที่สามนะคะ คือตั้งแต่พ่อของพ่อเขาก็มาจากแต้จิ๋วนะคะ มาที่ไทย แล้วก็ พ่อของแฟนนะคะ แล้วก็แฟนคือเกิดที่ไทยนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเจียวรู้ว่าเขาเป็นคนแต้จิ๋วแต่ถามเขาคือถามแฟนของเจียวนะคะว่ามาจากที่ไหนเนี่ยแฟนยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย คือเจียวเพิ่งมารู้เรื่องตอนที่เขาไปไหว้วันชิงมิงนะคะ เขาถ่ายรูปมา เจียวก็เห็นในหินที่ฝังนะคะ มีเขียนบอกว่าก็คือพ่อของพ่อเนี่ยมาจากเจียหยางนะคะ เจียหยางของแต้จิ๋วก็คือเฉาเฉาหยาง ภาษาจีนเรียกว่าเฉาหยางเซี่ยเมื่อก่อนเป็นอำเภอนะคะ เฉาหยางเซี่ย เราเพิ่งมารู้ว่าอ๋อเขาเส้นเส้เฉินนะคะ เฉินเส้เฉิน แล้วเจียวก็เลยเล่าให้แม่เล่าให้แม่แฟนฟังว่าอ๋อเขามาจากเจียหยางเขาก็เพิ่งรู้นะคะ เพราะว่าภาษาจีนเขาอาจจะแบบเขียนตรงนู้นแต่เขา อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ก็เลยเอ่อยังไม่แน่ใจว่าเขามาจากที่ไหนจริงๆ แล้วตอนที่เจียวเจอแฟนของเจียวนะคะ คือหน้าของเขามันคือแบบคนจีนเลยอะค่ะ คือเรานั่งกินข้าวอยู่โต๊ะเดียวกันเจียวถ้าไม่ใช่เพื่อนเจียวเป็นคนไทยเขาบอกว่าอ๋อนี่เป็นเพื่อนเขาเป็นคนไทยนะ เจียวไม่คิดเลยว่าเขาเป็นคนไทยนะคะ เพราะว่าหน้าคนจีนเลยนะคะ แล้วตอนที่เจียวออกบอกว่าจะแต่งงานกับเขาแล้วคือรู้จักเขาก็คือพาเขามาเจอพ่อแม่เจียวญาติเจียวนะคะโอเค ทุกคนเตรียมตัวหมดแล้วว่าอ๋อแฟนของเจียวเนี่ยเป็นคนไทย ตัวเตรียมใจไว้แล้วว่าไปเจอคนไทยนะคะ คือเขาก็แบบตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าไม่เคยเจอคนไทยไงแล้วมาปุ๊บเห็นหน้าอย่างนั้นเขาก็เซลเจียวบอกว่าอันนี้มันคนจีนนี่ <laughs> อันนี้มันคนจีนเนี่ยไม่ใช่คนไม่ใช่คนไทยมันโกหกเปล่าเจียวบอกว่าคนไทยสัญชาติจีนเขาก็อ๋อเขาก็ที่จริงเขาก็เพิ่งมารู้ว่าอ๋อที่ประเทศไทยก็มีคนที่เป็นสัญชาติจีนกงใหญ่เหมือนกันเหรอเขาก็เพิ่งมารู้นะคะว่าเป็นคนไทยแต่เป็นหน้าอย่างเนี้ยคือเป็นก็เป็นคนไทยเขาก็เพิ่งมารู้นะคะเพราะทุกคนคิดว่าคนไทยก็ต้องเป็นคือที่เขาดูจากหนังนะคะต้องเป็นหน้าตาคนไทยอย่างนี้นะคะที่จริงก็ไม่ใช่นะคะแล้วเจียวตอนที่ไปอยู่ที่ประเทศไทยนะคะเจอเอ่อแต้จิ๋วพวกฝูเจี้ยนพวกอะไรเนี่ยเจียวก็รู้สึกว่าเป็นคนจีนนะคือไม่ได้ไม่ได้แตกต่างจากจากจากคนจีนเท่าไหร่เลยเพราะว่าหน้าตาเชื้อสายมันเหมือนเหมือนกันหมดนะคะแล้วเจียวก็เชื่อว่านะคะคนที่เป็นเชื้อสายจีนที่อยู่ไทยเนี่ยถ้ากลับมาที่ประเทศจีนนะคะไปอยู่แถวพวกกวางตงพวกฝูเจี้ยนพวกไหหนานนะคะยิ่งเขาพูดภาษาท้องถิ่นของตัวเองได้อีกนะคะคือภาษามันเหมือนกันหมดแทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะภาษาท้องถิ่นคือยิ่งเขาพูดภาษาของที่นู่นได้แล้วยิ่งหน้าตาก็เหมือนคนที่นู่นคือ คือเป็นคนที่นู่นอ่ะไม่มีใครจะคิดว่าเขาเป็นคนต่างชาตินะคะแล้วตอนที่เจียวอยู่ประเทศไทยเจียวก็เห็นว่าประเพณีของ ประเทศจีนหลายๆอย่างเนี่ยอยู่ที่ไทยก็ยังสามารถแบบยังไม่เปลี่ยนนะคะอย่างบ้านเจียวเนี่ยแม่เขาต้องไหว้ตรุษจีนก็คือตรุษจีนทุกปีเขาต้องไหว้แล้วก็พิธีไหว้ก็ยังเหมือนพวกที่อยู่กวางตงพวกที่อยู่แต้จิ๋วคือเหมือนเหมือนกันหมดคล้ายๆกันเลยนะคะแล้วก็อย่างวันไหว้พระจันทร์บ้างก็คือวันอะไรของอาจจะเป็นวันหยุดของพวกแถวฝูเจี้ยนแถวไหหนานเขาก็ยังจัดเหมือนเดิมที่ที่ไทยนะคะเพราะฉะนั้นความรู้สึกของเจียวนะคะแล้วเจียวก็คิดว่าความรู้สึกของส่วนใหญ่ก็คือคือเหมือนคนจีนนะคะก็คือเหมือนคนจีนด้วยกันค่ะแล้วเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เจียวยังไม่ได้ออกประเทศนะคะออกต่างประเทศเจียวก็คิดว่าอ๋อต้องเจอคนที่เจียวเป็นคนที่เจียวนะคะคนยูนนานค่ะต้องเจอคนที่เป็นคนที่มาจากที่เดียวกันกับเจียวเนี่ยเจียวถึงมีความรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นเราเรียกว่าเหล่าเซียงนะคะก็คือคนที่มาจากที่เดียวกันจะได้เหมือนสนิท แต่ออกไปต่างประเทศปุ๊บไม่ใช่นะคะ คือไม่ได้เกี่ยวกับสัญชาติไม่ได้ดูสัญชาติไม่ได้อะไรเลย คือถ้าเจอหน้าอย่างนี้ที่จริงๆหรือได้ยินสำเนียงการพูดที่เป็นจริงๆอย่างเนี้ยที่เป็นแต้จิ๋วก็ช่างฝูเจี้ยนก็ช่างที่เจียวรู้ว่าอ๋อนี่เป็นของจริงเจียวก็จะรู้สึกว่าสนิททันทีคือเหมือนเจอพี่น้องอ่ะคือเหมือนเจอคนที่มาจากที่เดียวกันอ่ะแล้วเจียวก็มั่นใจว่าเราไม่ต้องสงสัยว่าเฉพาะที่ไทยหรือเปล่าก็ไม่ใช่ค่ะพี่สาวของเจียวคนนึงเป็นพี่สาวคนโตของอากูเจียวนะคะเขาอยู่ประเทศสโลเวเนียก็คืออยู่ยุโรปนะคะพอดีเขาเป็นหัวก็คือเหมือนประธานการค้าของประเทศจีนนะคะในประเทศนั้นเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีกิจกรรมจากวันตรุษจีนวันไหว้พระจันทร์อะไรเจียวก็เห็นเขาแชร์นะคะมีพวกคนสีชวนคนแต้จิ๋วพวกคืออยู่นานๆแล้วนะคะอาจจะย้ายไปแบบหลายสิบปีแล้วแต่พี่สาวเจียวเนี่ยเพิ่งย้ายไปนะคะแล้วเขาก็คือเหมือนมีรวมตัวกันบางคนก็เป็นสัญชาติจีนบางคนก็เป็นสัญชาติสโลเนียไปแล้วบางคนก็เป็นสัญชาติอีกสัญชาติหนึ่งที่อยู่แถวใกล้ๆแถวนั้นนะคะเขาก็มีรวมกันมีช่วยเหลือกันมีอะไรกันเจียวก็รู้สึกก็คือที่จริงการที่เป็นเชื้อสายจีนคือไม่เกี่ยวกับสัญชาตินะคะคือไม่ว่าเราถือสัญชาติอะไรก็ช่างนะคะเชื้อสายจีนมันไม่ได้เปลี่ยนนะคะคือความรู้สึกที่เป็นเหมือนเป็นญาติพี่น้องกันเนี่ยคือเหมือนเดิมนะคะแล้วเจียวก็อยากจะอวยพรให้คนที่เป็นเชื้อสายจีนเหมือนกันทุกคนนะคะไม่ว่าเราจากมาจากที่ไหนนะคะที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ไทยนะคะคือไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนขอให้เราชีวิตมีความสุขเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามวิดีโอของเจียวนะคะเพราะว่าวิดีโออัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ